ชีวิตปัจจุบัน นาขวัญ อดีตภรรยาก้องห้วยไร่ ยอมหย่าทั้งที่ยังรัก เกิดปัญหาแบ่งสมบัติไม่ลงตัว หลังจากเป็นเรื่องราวดราม่าอย่างหนักสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังก้องห้วยไร่ ออกมาประกาศว่ามีลูกแล้วถึงสามคน โดยสองคนแรกเป็นลูกกับภรรยาคนแรก แต่ได้หย่าร้างกันไปนานแล้ว ก่อนจะมามีลูกอีกคนกับน้องเบลภรรยาคนปัจจุบัน จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และมีการโยงไปถึง เอ๋พัชรพร ลูกทุ่งหมอลำสาว ที่มีข่าวว่าเป็นอดีตภรรยาของก้อง และมีลูกด้วยกันนั้น ล่าสุด เอ๋พัชรพรได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างตนกับหนุ่มก้องว่า เคยคบหาและมีการมั่นหมายกันจริง โดยระบุว่าขออนุญาตพูดในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเอ๋นะคะ บางคนเข้าใจว่าเอ๋มีลูกกับคุณก้องสองคน เป็นการเข้าใจผิดค่ะ คือลูกคุณก้องกับภรรยาคนแรก ซึ่งหย่าร้างกันมานานแล้ว ก่อนมาคบกับเอ๋ ถามว่าจบแบบไหน ก็จบแบบที่เอ๋รับสภาพสามคนไม่ได้ เอ๋เลยเลือกที่จะออกมา ซึ่งตอนที่ออกมาทางผู้ใหญ่ไม่ยอมเรื่องเงิน ตอนที่อยู่ด้วยกัน เพราะก่อนจะมีชื่อเสียง เราเริ่มจากศูนย์ พอเริ่มมีงาน คนก็มองว่าคงมีเงินเป็นร้อยล้านแน่ๆ และคนก็บอกว่าเอ๋หอบเงินหนี บ้านเราอยู่ห่างกันไม่ไกล ถ้าจะไปเอาคืนก็ไปได้ แต่เลือกที่จะไม่ไปเคลียร์โดยตกลงกันทางโทรศัพท์ เรามั่นกันโดยมีผู้ใหญ่รับรู้หมดก่อนทำเพลง พอเลิกกันผู้ใหญ่เลยไม่ยอม จนตกลงกันว่าแบ่งคนละครึ่ง ตอนนั้นมีเงินในบัญชี หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท จึงโอนเข้าบัญชีแม่ของคุณเค จำนวน แปดแสนห้าหมื่น บาท เรียบร้อย ปลอที่มีเงินแค่นี้ เพราะเริ่มแรกรับงาน คือได้งานไม่มาก และสร้างบ้านซื้อรถ ใช้หนี้พ่อแม่ ใช้จ่ายในครอบครัว เงินเดือนพี่สาวทางบ้านคุณเค และบ้าน รถ อยู่ที่คุณเค เอคิดมาตลอดว่าจะไม่ตอบโต้อะไรแต่เหมือนเอยิ่งไม่พูด คนยิ่งได้ใจ ใส่ร้ายเอ ต่อไปนี้อันไหนที่ไม่ใช่เรื่องจริง เอต้องอธิบายเพื่อปกป้องตัวเอเองบ้าง เพราะเอแคร์ความรู้สึกคนในครอบครัวเอมากค่ะ ไม่อยากให้เขาต้องทนเห็นเอโดนใส่ร้ายซ้ำๆ ขอให้จบแค่นี้นะคะ เพราะทุกเรื่องมันผ่านไปนานแล้ว จะมาพูดก็ไม่มีประโยชน์ แต่คนที่ไม่รู้ก็ว่าให้ต่างๆนานา จนพ่อแม่เอต้องมาทุกข์ใจด้วย และเรื่องโพสต์หน้าเฟซทางค่ายไรวินจะทำเพลงใหม่ให้เราจึงต้องโพสต์ตามเนื้อหาก่อน อย่าพยายามคิดว่าคิดถึงเรื่องเก่าๆ เพราะต่างคนต่างมีชีวิตใหม่แล้วค่ะ